บังสุกุลค่ะ โดยจะเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลเป็นชุดชุดละสี่ท่านตามลำดับ ลำดับแรก ขอเรียนเชิญนายเอกพงษ์มณี น้อมกราบในความเมตตาของพระคุณท่านเดียวนายกเทศมนตรีเทศบาลบัวเชดเป็นอย่างสูงค่ะ สี่รูปเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล กราบ
ผมไม่ใช่ญาติพี่น้องกับคนตายนะ รอนานแล้ว ไม่เป็นไร
กราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวนสี่รูป เมตตาเป็นองค์พิจารณา ดำเนินการแก้ไขข้อมูลในทะเบียนบ้านให้ครบถ้วนถูกต้องเสียก่อน จึงสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ พลทหารรัฐภูมิเทพศิริไม่ละความพยายาม เขารัฐภูมิเทพศิริก็สามารถเข้าสมัครทหารได้สำเร็จสมความปรารถนา พลทหารรัฐภูมิเทพศิริ รับราชการทหารในตำแหน่งพลกระสุน เครื่องยิงกระสุนต่อสู้รถถัง ร้อยอาวุธเบาน้องทุกเดือน หากเขามีความจำเป็นจะใช้เงิน เขาจะโทรศัพท์มาขอพ่อ ให้พ่อโอนคืนกลับให้เป็นครั้งคราวไป ในห้วงวิกฤตชายแดนที่ผ่านมา พลทหารรัฐภูมิเทพศิริ เป็นหนึ่งในกำลังพลที่ได้รับการมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย พลทหารรัฐภูมิเทพศิริได้ร่วม พลทหารรัฐภูมิเทพศิริ มีความคิด มีความรู้สึก หรือมีความเครียด เพื่อให้กำลังพลได้ผ่อนคลายจากสถานการณ์เครียดในสถานการณ์ชายแดนเริ่มคลี่คลาย พลทหารรัฐภูมิเทพศิริและเพื่อนร่วมทีมเลยว่านั่นจะเป็นการโอนเงินให้น้อง และการโทรศัพท์หาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย สงครามไม่ได้ทำลายเฉพาะสิ่งปลูกสร้าง สงครามไม่เพียงพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ และชีวิตของวีรชนทหารกล้าในภาวะสงครามเท่านั้น หากสงครามได้ทำลายจิตใจอันแข็งแกร่งของหลายต่อหลายคนที่ต้องเผชิญในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภาวะเครียดหลังประสบเหตุการณ์ร้ายแรง เป็นภาวะทางจิตใจที่เกิดขึ้น หลังจากบุคคลได้เผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงนั่นเอง พลทหารรัฐภูมิเทพศิริก็เช่นกัน
วางไว้ค้างไว้ก่อนครับ ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ วางแล้วค้างไว้ก่อนครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสองครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
พระคุณท่าน พระครูปลัดพนาศักดิ์โชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดกลางบัวเชดประธานสงฆ์เมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์ปลงธรรมสังเวชตามลำดับ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ให้เหลี่ยมเหรอพี่เป็นเรื่อง
กองทหารเกียรติยศ กองทหารเกียรติยศสวนสนาม
เรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลงค่ะ สังเวชตามลำดับกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ชีวิตศพพลทหารรัฐภูมิเทพศิริในวันนี้ ขอน้อมกราบในความเมตตาของพระคุณท่าน พระครูปลัดพนาศักดิ์โชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดกลางบัวเชดประธานสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอบัวเชดท่านรณภพบุษยาตรัสที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้ กราบขอบพระคุณกองพันทหารราบที่ 162 กองพันทหารราบที่